ก็สวัสดีคุณด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะสับชั่วโมงเรานะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกมมาแล้วกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นการพูดถึงนะครับใน community ต่างชาติเนอะนะครับผมซึ่งผมว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแล้วก็วันนี้นะผมจะนำมา พูดถึงนะครับแล้วก็มาเหมือนกับว่ามาเปิดจั่วนะว่าเพื่อนๆแต่ละคนคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับผมในประเด็นทางฝั่งของปัญหานะครับผมที่ผู้เล่นหลายคนนะใน community พูดถึงในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของความหลากหลายของ support ในตอนนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ความเห็นของผมนะครับผมแล้วก็ ให้เนี่ยในฐานะของผู้เล่น support นะครับว่าผมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในวิดีโอกันเลยครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้500และติดนั้นต้องใช้เงินถึง170 บาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่134 บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ ก่อนที่เรานะครับจะพูดเข้าเรื่องนะครับผมต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าทุกอย่างที่ผมพูดในวิดีโอนี้นะครับผมพูดตามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับคิดต่างนะฮะหรือเหมือนกันยังไงนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผมจากการอัปเดตของซีซั่นนี้นะครับผมซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนอะว่าจะเป็น DPS 2 ตัวนะครับก็คือทางฝั่งของ Phoenix นะครับแล้วก็ Blade นะฮะเลยทำให้ผู้เล่นบางส่วนนะครับผมนะออกมาบอกว่าทำไมนะครับถึงเป็นอัปเดตซีซั่นเดียวเนี่ยถึงเป็น DPS 2 ตัวเลยนะครับผมทั้งที่ตอนนี้เนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่พออีกหรอนะครับผมนั่นแหละนะครับเลยเป็นประเด็นขึ้นมาใน community นะครับว่าฮีโร่ในปัจจุบันเนี่ยของเรานะครับมีตั้ง 40 ตัวนะครับผมซึ่งจะประกอบไปด้วยแท้ง10นะครับ support 9นะฮะแล้วก็ DPS 21 ตัวนะครับผมถ้ารวม Blade ไปด้วยเนี่ยจะเป็น 22 ตัวนะฮะถ้าเรานะครับผมดูแค่ตัวเลขพวกนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าต่อให้เอาแท้งนะครับผมแล้วก็ support เนี่ยไปบวกรวมกันนะครับมันยังไม่เท่า DPS ตอนนี้เลยนะครับและจากที่เราดูของเรื่องอัปเดตที่ผ่านมานะครับผมตอนซีซั่น1นะครับผมเราจะเห็นว่ามันเป็นเราจะได้ซีซั่น1เนี่ยเราได้ฮีโร่มา4ตัวเนอะนั่นคือทางฝั่งของ Fantastic Four นั่นเองนะครับผมซึ่งในทีมนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วย DPS 2 ตัวนะครับ sup 1 ตัวแท้ง1ตัวนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการเกริ่นตั้งแต่ต้นแล้วล่ะนะครับว่าทีมเนี่ยเขาจะทีม Marvel Rivals เนี่ยเขาจะอัพ ซึ่งเขาพูดเองเนอะว่าไอทางฝั่งของ F4 เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ patch ใหญ่นะครับผม2 patch รวมกันนะฮะก็คือเขาจะบอกว่าก็จะเขาเกิดไกลๆมาแล้วล่ะนะครับว่าเขาจับ DPS 2 sup 1 แท้ง1ทุกๆ2ซีซั่นนะครับตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะฮะผม แล้วก็ซีซั่น2นะฮะเราจะได้ทางฝั่งของ Emma Frost นะครับแล้วก็ Ultron มานะครับก็จะเป็นทางฝั่งของ tank กับ support นะครับและซีซั่นปัจจุบันก็จะเป็น2 DPS นั่นเองนะครับทำให้ผู้เล่นบางส่วนนะครับผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมจะไม่มีทางเลยนะครับที่ตัวละครสายอื่นนะฮะจะมีจำนวนนะครับผมตามสาย DPS ทันแน่นอนนะครับผมเพราะว่าถ้าทุก2ซีซั่นนะครับ DPS จะมามากกว่าตำแหน่งอื่น 1 ตัวเสมอนะครับเท่ากับว่าผ่านไป 10 ปีนะครับผม DPS ก็ยังมีตัวละครมากกว่าตัวอื่นเสมอนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีคนพูดถึงขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งหลักๆของประเด็นนี้นะครับผมจะเป็นปัญหาของทางฝั่งของ support มากกว่านะครับมากกว่าทางแทงเนอะนะครับเพราะว่าหลายๆคนรู้กันนะแทงเนี่ยเขาก็มีความหลากหลายของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น The Thing นะครับที่ตอนนี้ก็ได้รับ buff มาแล้วก็เป็นตัว Anti Drive นะครับผมอยากได้โล่นะครับก็ Doctor Strange นะครับผมหรือว่าอยากได้เคาน์เตอร์พวก skill ใหญ่ๆนะครับพวก Punisher ก็จะมีทางฝั่งของ Magneto อยู่แล้วนะครับผมอะไรพวกนี้นะฮะเล่น Defense เก่งๆล็อกเล่น Penny นะครับผมที่ผ่านมานี้นะครับผมอยากที่หลายๆคนรู้นะฮะถ้าใครเล่น rank นะครับผมหรือว่าเล่นแบบแข่งจริงจังเลยนะครับแบบดูแข่งนะครับผมได้เล่น rank ระดับสูงๆนะฮะจะเห็นว่า support นะครับที่สามารถขึ้นไปอยู่ rank สูงๆได้นะครับจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับผมก็คือ Luna นะครับ Cloak and Dagger นะครับ Invisible นะครับผมแล้วก็ Loki นะครับผมหลักๆเนี่ยจะมีแค่ 4 ตัวนี้นะครับที่อยู่จุดสูงสุดของผู้เล่น support นะครับผมซึ่งไอ้4ตัวนี้นะครับจะมีความสามารถเรื่องของการทำให้เพื่อนเนี่ยรอดใน team fight นะครับผมทั้ง 4 ตัวเลยนะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าอ่ะ Rocket ก็ทำได้นะครับผมก็ไม่เถียงนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Rocket นะครับมันมี counterplay ก็คือ Phoenix เนี่ยมาแก้ทางแบบชะงัดนัดเลยนะครับผมทางฝั่งของ Mantis นะครับผม ulti เนี่ยถึงจะเป็น defensive เหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องของการ heal เบื้องต้นนะครับก่อนมันก็ไม่แรงนะครับเท่ากับไอ้4ตัวด้านบนนี้นะครับผมเลยทำให้ตัวละครนะครับผมที่ทางฝั่งของ support เนี่ยอยากจะเอาไปไต่ rank นะครับสามารถทำได้แค่ 4 ตัวนะครับผมจาก 9 ตัวนะครับผม คือมันมี 9 ตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยมันก็ลดลงไปอีกนะฮะตัวที่แบบว่าเก่งจริงๆใน rank สูงๆนะครับมันก็จะเหลืออีกแค่ 4 ตัวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมพูดในฐานะที่ผมเป็น player support ด้วยนะครับผมว่าโอเคครับ support ตัวอื่นมันเล่นได้ครับอย่าง Adam Warlock นะครับAdam Warlock เนี่ยมันต้องเล่นคู่กับ team up แบบ มันต้องเล่น team up เกิดใหม่อะครับมันต้องเล่น team up Adam Warlock นะครับ Mantis นะครับซึ่งพอมี Adam Warlock Mantis มันก็จำเป็นต้องมีตัว support ไม่ Luna ก็ Cloak and Dagger ก็ Invis ก็โลกิอะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนมากอะเวลาผู้เล่นที่เขาจะเป็นเอาอาจจะเป็นอดัมสมมตินะครับจะเล่นอดัมใช่ไหมครับจะเป็นทางฝั่งของ DPS นะครับที่มา flex นะครับเป็นอดัมเป็น support ตัวที่3นะครับเพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยมี match up นะครับผมในการที่จะให้เพื่อนเกิดใหม่ได้นะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของอดัมเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับมันเป็น support ที่ damage โคตรแรงนะครับผมถ้าเราเป็น support จริงๆนะครับ support แบบ 4 ตัวที่ผมพูดมาก่อนข้างต้นเนี้ยมันไม่สามารถที่จะทำ damage ได้ ดุเดือดนะครับผมเท่ากับอดัมนะครับผมและด้วยอย่างที่ผมบอกนะครับผมพอประเด็นนี้มานะครับผมมันก็เลยทำให้ support เนี่ยมีตัวละครเล่นน้อยลงนะครับผมแล้วก็ด้วยเหตุผลนี้ด้วยนะครับก็เลยไม่อยากให้มันเลยทำให้แบบว่าผู้เล่นหลายๆคนนะครับไม่อยากที่จะไปเปิดใจให้กับการเล่น support นะครับเพราะว่าตัวละครมันให้เล่นน้อยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเห็นด้วยกับประเด็นนี้มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดูกันด้วย detail จริงๆแล้วนะครับผมอัลตรอนนะครับผมที่เราเพิ่งได้มานะในฐานะ support เนี่ยผมก็ดีใจนะเฮ้ยเราได้ support อัลตรอนมานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยนะครับในMarvel นะครับผมแต่ว่าพอได้มาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าโอเคอัลตรอนมันไม่ได้เป็น support จ๋านะครับมันกลายเป็น DPS support นะฮะทำไมผมพูดว่า DPS support นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ support DPS นะครับหน้าที่หลักของมันจริงๆมันคือการทำ damage นะครับผมมัน heal ได้ครับนะฮะแต่ว่า มันฆ่าคนง่ายกว่าเยอะนะครับผมคือถ้าคุณเล่นอัลตรอนเนี่ยแล้วคุณหวังว่าคุณเล่นอัลตรอนแล้วคุณจะมา heal เนี่ยไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับการเล่นอัลตรอนเนี่ยคือต้องเอามายิงศัตรูให้ตายนะครับผมคืออัลตรอนนะครับมันจะไม่สามารถเล่นคู่กับเจฟได้นะครับไม่สามารถเล่นคู่กับแมนทิสได้นะครับไม่สามารถเล่นคู่กับอดัมได้นะฮะ ความหมายผมที่บอกว่าไม่สามารถเล่นคู่ได้คือไม่ได้หมายความว่ามันเล่นไม่ได้นะแต่ว่าความหมายผมคือถ้าเราเจอกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่เขาเป็นลูน่าโลกิสมมตินะครับเป็นลูน่าโลกิและฝั่งเราเป็นอัลตรอนเจฟนะครับอัลตรอนอดัมนะครับไม่ต้องคิดภาพนะครับ teamfight แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้แล้วนะครับผมแล้วก็จากการแข่งที่มันผ่านมานะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าส่วนมากนะครับผู้เล่นนะที่จะเล่นอัลตรอนนะครับจะเป็นผู้เล่น DPS นะครับที่ Flex นะครับผมไปเล่นอัลตรอนนั่นเองนะครับผมจะทำให้ทีมเนี่ยกลายเป็น support 3ตัวนะครับผมซึ่ง support หลักของทีมนะครับมันก็ยังเป็นลูน่าโคงเดเกอร์อินวิสโลกิอยู่ดีนะครับผมฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยผมสรุปง่ายๆเลยนะครับผมในมุมมองของผู้เล่น DPS นะครับเวลาเกมเราเสียเปรียบใช่ไหมผมสมมุติว่าเวลาเกมเราเสียเปรียบนะครับเช่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นพวก dive melee กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ไปเล่นตัวบินได้นะครับผมหรือเวลาเขาเล่นตัวบินเยอะๆนะครับเราก็ไปเล่น hitscan ได้นะฮะคือมันมีสถานการณ์ให้เราเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมการแก้เกมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เกมมันไม่น่าเบื่อด้วยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับผู้เล่น support เนี่ยมันมีตัวเล่นให้เลือกน้อยนะครับผมแล้วก็ผมย้ำอีกทีนะครับทุกคนผมพูดในกรณีนี้นะครับผมคือพูดในกรณีที่ว่าเป็นผู้เล่นนะครับที่อยู่ rank สูงๆนะถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นเกมนี้ชิวๆแบบผมนะครับผมแบบว่าไม่ได้อยากจะแบบจริงจังอะไรมากนะครับผมก็เล่นอะไรก็ได้นะครับผมก็เล่นน้องเจฟไปชิวๆของผมนะฮะอยู่ Diamond GM อะไรแบบเนี้ยนะครับผมเล่นเอาสบายๆนะครับไม่มีใครว่าอะไรคุณนะครับเล่นได้เต็มที่เลยนะครับผม และการที่เนี่ยผู้เล่นหลายๆคนนะครับมันไม่มีตัวเล่น ไม่เยอะนะครับผมมันจะเป็นต้องเล่นซ้ำๆซากๆนะครับมันเกิดการเบื่อกันได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยนะครับช่วงแรกช่วงที่เกมใหม่ๆเนี่ยช่วงที่ผมติดจัดๆเลยนะครับช่วงที่แบบพยายามไต่ rank นะครับผมก็เล่นแม่งแต่แบบ ผมก็เล่นแม่งแต่แบบโลกินะครับเล่นมันแต่โลกิเล่นมันแต่ อินวิสนะครับผมเล่นมันทั้งวันเลยนะครับซึ่งมันน่าเบื่อนะครับผมมันน่าเบื่อจริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นแบบ DPS ที่มีตอนนี้ที่มีตัวเลือกให้ได้เยอะใช่ไหมมี 21 ตัวเลือกนะครับผมแบบว่าสมมติคุณอยากเล่น hitscan นะครับผมคุณก็แบบเบื่อและ Punisher อะไรแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนไปเป็น Hela ได้นะครับเบื่อ Hela นะครับก็ไปเป็น Phoenix นะครับผมอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าผู้เล่น support เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่ามันโดนล็อกตำแหน่งไว้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มี ulti ที่เป็น defensive นะครับผม teamfight เนี่ยแทบจะโดน wipe แบบการันตีเลยนะครับผมก็คือ ulti แบบ Psylocke มานะครับผมหรือว่า ulti แบบ อะไรก็ตามแต่นะครับผมที่มันแบบระบึมบึม fight ได้นะครับถ้าไม่มี ulti อมตะเนี่ย แพ้นะครับยังไง teamfight ก็แพ้นะผมกล้าพูดเลยนะครับ บางคนนะครับที่ฟังผมมาถึงตอนนี้นะครับอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วจะให้ทำยังไงนะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็พูดนะครับผม ถ้าเกมนี้นะครับพูดในฐานะที่ว่าผมเป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งเนาะนะครับผมถ้าเกมนี้เนี่ยเขาอยากให้ทุกตำแหน่งนะครับมีฮีโร่ที่ใกล้เคียงกันนะครับผมว่าอาจจะแบบนี้อาจจะได้นะครับผมขอยกตัวอย่างเนาะนะครับถ้าใคร ฟังไม่ทันนะครับหรือไม่เข้าใจก็ลองกอกลับไปฟังดูอีกรอบก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมนะเราลอง reset กันนะครับ เราตัวอย่างนะครับถ้าซีซั่น1นะครับผมมาแบบเดิมแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าซีซั่น2มานะครับเป็น sup 1 tank 1เหมือนเดิมนะครับก็คืออัลตรอนกับ ทางฝั่งของเอมมาฟรอสนะครับซีซั่น3เนี่ยจริงๆเนี่ยจาก DPS 2 ตัวนะครับผมว่าถ้าเปลี่ยนเป็น DPS 1 ตัวแท้ง1ตัวนะครับผม เพื่อให้ดันของแท้งขึ้นมานะครับแล้วก็ DPS ก็ได้ตัวใหม่ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับผม DPS จะได้ตัวใหม่ทุก2ซีซั่นนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับซีซั่น4นะครับก็อาจจะวนไป sup tank แบบเดิมนะครับแล้วก็ซีซั่น5นะครับผมไปเป็น DPS แล้วก็ sup นั่นเองนะครับก็จะวนไปแบบนี้นะครับผมจนกว่าฮีโร่เนี่ยจะมีจำนวนที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะปรับยังไงก็แล้วแต่ความ ต้องการของทางฝั่งของทีมงานเลยนะครับว่าจะให้มันเป็นยังไงนั่นเองนะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมกล่าวไปเนอะนะครับมันก็เป็นแค่ ความเห็นของผู้เล่นคนหนึ่งนะครับผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องของการแบบ management หรือว่าเรื่องของการวางแผนทางการตลาดอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็จะแค่ผู้เล่นคนหนึ่งเฉยๆนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเห็นส่วนของผมทั้งนั้นเลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนเนี่ยคิดเห็นตรงกันนะครับคิดเห็นต่างกันยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะเห็นต่างกันได้นะครับแต่ว่าคำพูดคำจาก็ให้เป็นคนที่มีอารยะกันหน่อยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็แค่เอาประเด็นมาเล่าให้ฟังกันนะครับผมนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านขั้นเทพนะครับบริการเติมเงินเร็วเติมเงินไวทันใจต้องร้านขั้นเทพนะครับแล้วก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับแต่วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย